ผลึกเนี่ยหลักการของมันก็คือเราต้องการแยกสารให้มันบริสุทธิ์ใช่ไหมคะแต่ประเด็นคือเราต้องการตัวละลายเนี่ยให้มันออกมาบริสุทธิ์เป็นผลึกสวยงามหลายคนสำเร็จนะถึงดึงออกมาให้ครูเห็นเนี่ยเป็นผลึกสวยงามเพียงแต่ว่านักเรียนยังไม่ได้ตั้งให้มันหยดโอเคไหมไม่ได้หยดให้มันแห้งถ่ายวิดีโอมาคือมันออกมาไหลๆๆแต่ถ้าเกิดทิ้งไว้แห้งแล้วมันจะเกิดผลึกสวยงามนั่นถือว่าเสร็จสิ้นแต่อันนี้ก็โอเคแล้วนะคะทีนี้วันนั้นเนี่ยเราทำการแยกด้วยการตกผลึกก็คือผลึกน้ำตาลใช่ไหมคะผลึกน้ำตาลของเราก็คือเราละลายน้ำตาลในน้ำจนกระทั่งมันอิ่มตัวใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะ ฮัลโหล อ่ะปิดไมค์ไม่ต้องปิดไมค์ก็ได้นะคะอ่ะเราทำให้มันอิ่มตัววิธีการที่มันจะทำให้มันอิ่มตัวก็คือละลายในความร้อนใช่ไหมคะละลายคือถ้าไม่ใช้ความร้อนมันอาจจะหยุดแค่นั้นมันไม่ละลายเพิ่มแต่ถ้าเราเพิ่มความร้อนเพิ่มอุณหภูมิสูงขึ้นมานิดนึงมันจะละลายได้อีกใช่ไหมคะพอละลายได้อีกปุ๊บทีนี้ประเด็นที่จะทำให้มันเกิดผลึกก็คือทิ้งให้มันเย็นตัวลงอย่างช้าๆโอเคไหมพอมันเย็นตัวลงอย่างช้าๆค่อยๆเย็นตัวนี่ก็คือพอมันไม่มีความร้อนอะอนุภาคของตัวละลายที่อยู่ข้างในอะมันไม่ลอยมันจะพยายามที่จะไปเกาะพออุณหภูมิมันเย็นลงให้ความร้อนพลังงานมันออกมันก็พยายามจะไปเกาะกับแกนซึ่งเราให้แกนก็คือไม้จิ้มฟันนะคะแล้วเราก็มีผลึกมีเกล็ดน้ำตาลอยู่หน่อยนึงเพื่อที่จะให้มันไปเกาะทีนี้มีหลายคนของใครนะที่ออกมาทั้งดุ้นเลยอุบัติละใช่ไหมสราวุธใช่ไหมออกมาทั้งช้อนเลยออกมาทั้งแก้วเลยนะคะเนี่ยใส่อาจจะใส่เยอะไปหรือตอนดึงอ่ะลืมบอกไปว่าเราต้องเอาช้อนเนี่ยแงะแงะแซะแซะแซะก่อนแล้วมันก็ขึ้นมานะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทีนี้น้ำตาลที่เหลือนั่นเป็นทำอะไรอ่ะเอาไปทิ้งเลยป่ะหรือว่าเก็บไว้เอาไปปรุงอาหาร ฮัลโหล ฮัลโหลปารวัตร สุภกิจ เรียว อ่ะเปิดไมค์หน่อยจะถามสุภโชค สุภโชคเปิดไมค์หน่อยค่ะ ฮะโยนทิ้ง <laughs> อ่ะหรอเสียดายแต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะใช่ไหมคะนี่ของบ้านครัวก่อนที่ทำเป็นคลิปนั้นน่ะครูเก็บไว้แล้วเดี๋ยวครูก็ทำขนมหวานอ่ะทำขนมหวานอะไรนะถั่วเขียวแล้วก็น้ำตาลที่ได้มาก็ใส่เข้าไปได้ไม่ต้องเปลืองนะอันนั้นคือ2วิธีที่เราเรียนไปแล้ววันนี้เป็นการแยกสารอีกวิธีหนึ่งนะคะเราเรียกว่าการกลั่นครูบอกไว้แล้วว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องของการกลั่นทีนี้มาดูค่ะการกลั่นจะแตกต่างจาก2วิธีก่อนหน้านี้อย่างไรนะคะการกลั่นจะแตกต่างอย่างไรคือ กลั่นเนี่ย คือสารผสมอะเนื้อเดียวมันมีอยู่2อย่างตัวละลายและตัวถูกละลายตัวทำละลายและตัวถูกละลายนั่นเองตัวทำและตัวถูกละลายหรือตัวละลายเฉยๆตัวทำละลายและตัวละลายหรือตัวถูกละลายยกตัวอย่างเช่นน้ำเกลือตัวทำคือใครคะ ตัวทำละลายคือน้ำ ตัวละลายหรือตัวถูกละลายคือเกลือ นะโอเคนะ ตัวทำละลาย มักจะเป็นสารที่มีอุณหภูมิต่ำ เพราะฉะนั้นเวลาโดนความร้อนจะระเหยออกก่อน โอเคนะ ส่วนตัวถูกหรือตัวทำละลายมีจุดเดือดสูง จะไม่ค่อยระเหยในอุณหภูมิ100องศาหรือจุดเดือดปกตินี้ นะ ทีนี้การกลั่นน่ะ ต่างจากการระเหยแห้ง นิดหน่อย คล้ายๆกันตรงที่เราต้องต้มนึกถึงน้ำเกลือเดี๋ยวเราไปทำนะ นึกถึงน้ำเกลือต้มถ้าก่อนหน้านี้การระเหยแห้งน้ำซึ่งเป็นตัวทำละลายมันก็จะระเหยออกไปในอากาศใช่หรือไม่ใช่ตอบด้วยเปิดไมค์ นะ นักเรียนในเฟซสามารถเม้นตอบครูด้วยนะลูก นะ มันจะระเหยออกใช่ไหมคะ ตัวทำละลายจะระเหยออกไป เราต้องการตัวละลายที่เป็นของแข็งเอาไว้ใช้ แต่ในกรณีของการกลั่นเราต้องการใช้ น้ำ หรือตัวทำละลาย เราจะเอามันได้อย่างไรที่มันระเหยออกไป เราจะเอามันด้วยการควบแน่นกลับมาเป็นน้ำใหม่ เราเรียกมันว่าการกลั่น พอเข้าใจหลักการไหมก่อนที่เราจะไปทำ เข้าใจหรือไม่ใช่เข้าใจหรือไม่ ใช่ครับ โอเค โอเค ในเฟซตอบหน่อยว่าเข้าใจหลักการการกลั่นหรือยัง ถ้าเข้าใจแล้วพิมพ์ว่าเข้าใจครับ นักเรียนก็ตอบด้วย ถ้าไม่เข้าใจก็บอกว่าไม่เข้าใจครับ อธิบายใหม่นะคะก่อนที่เราจะไปลงมือทำ เดี๋ยวจะไปทำด้วยเดี๋ยวครูจะพาไปเข้าครัวนะคะ แล้วดูครูทำก่อนนะคะ วิธีการทดลองถ้าในห้องแลบเดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ให้นักเรียนเข้าไปดูว่าเขาทำการทดลองโดยการ เอาจุลสีที่เป็นสีฟ้าเนี่ยเป็นของแข็งละลายน้ำ ใส่ในบีกเกอร์ต้มแล้วมันก็เกิดความร้อน ระเหยออกมานะคะ จากหลอดทดลองเนี่ยใส่จุกปิดเอาไว้แล้วต่อท่อยางมาแล้วก็ควบแน่นเอาความเย็นห่อหุ้มที่ท่อยางแล้วมันก็ควบแน่นกลายเป็นน้ำหยดลงไปในหลอดทดลองขนาดเล็ก นะอันนี้คือในห้องปฏิบัติการแต่ตอนนี้เราอยู่บ้าน ครูจะเอาอุปกรณ์ในครัวมาทำการกลั่นโอเคไหม โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวนักเรียนทำตามครูนะวิธีการง่ายๆแต่นั่นก็คือเขาเรียกว่าการกลั่น หลักการอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะพาเข้าไปทำก็คือ เราจะทำการแยกเอาตัวทำละลายเนี่ยเอามาใช้งาน จำลองว่า เป็นน้ำทะเลแล้วกันเราไปเอาน้ำทะเลเรือคว่ำไปเราจะไปเอาน้ำทะเลตอนนี้ไม่มีน้ำปกติกินไม่มีน้ำบริสุทธิ์กินอ่ะมีแต่น้ำทะเลเราท่องเรืออยู่บนเรือ เขาเรียกอะไรไม่เคยอยากจะไปเที่ยวกัน นะเที่ยวรอบอยู่ในมหาสมุทรปรากฏว่าน้ำเปล่ามันหมดจำเป็นต้องเอาน้ำทะเลมากินแต่ทีนี้ถ้าจะกินน้ำทะเลมันเค็มใช่ไหมล่ะเราจะทำการกลั่นเพื่อเอาน้ำทะเลเนี่ยกลั่นให้เป็นน้ำบริสุทธิ์แล้วดื่มทีนี้วันนี้จะให้นักเรียนทำยังไง ตามครูเข้าไปในครัวนะแล้วนักเรียนก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์แบบนี้แหละนะอ่ะ ตามมาเปิดไมค์ด้วยเพื่อที่จะได้พูดคุย เอาเครื่องซักผ้าดัง เดี๋ยวจะ วางนี้ก่อน ฮัลโหลมีเสียงไหมเนี่ยยังอยู่กันไหมเนี่ยถ้า อย่าโดดหนีไปไหนนะอย่าโดดหนีไปไหนนะคะเดี๋ยวขอเปิดประตูก่อนรอ โอเคอุปกรณ์นะแป๊บนึงรอเดี๋ยวหยิบมาให้ดูทีละอย่างถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ตามนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายว่าเอาอะไรแทนได้นะคะ ชิ้นที่หนึ่ง นี่นักเรียนมีหม้อซึ้งไหมคะที่บ้านมีไหม มีไหม เราตอบไมค์เปิดไมค์ด้วยทุกคนเปิดไมค์มีหม้อซึ้งไหม มีไหมคะ มีไหม มีนะโอเคตอบด้วยนะเราจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้แล้วก็เตาแก๊สอ่ะครูวางบนเตาแก๊สก่อน นะคะวางก่อนนะที่ต้องใช้คือชุดนึ่งชุดนึ่งนี้หนึ่งขาไปขวางเขา โอเคชุดนึ่งนี้นะแล้วก็ จานกว้างๆอันนี้นะจานกว้างๆนี้นะเพื่อที่จะรอรับน้ำบริสุทธิ์ของเราเอาวางไว้ก่อนวางไว้ในหม้อซึ้งนี่นะในหม้อนึ่งนี่นะและที่สำคัญ ที่สำคัญคือผ้าจะแบบไหนก็ได้นะคะผ้าเพื่อที่จะเดี๋ยวนี้เราจะชุบผ้าให้เปียกเพื่อทำให้มันเกิดการหล่อเย็นนะและน้ำแข็งถ้าไม่มีน้ำแข็งหาน้ำแข็งไม่ได้ น้ำเย็นก็ได้นะหรือน้ำเปล่าก็ได้นะคะเอาผ้าแล้วก็เปิดตู้เย็นก่อน แล้วก็น้ำแข็งไม่ได้ซื้อน้ำแข็งนะคะไม่ได้ออกไปไหนเลยช่วงนี้นะคะก็ทำน้ำแข็งเองนะคะอันนี้เดี๋ยวจะเอาน้ำแข็งเนี่ยใส่ไปในนี้แล้วห่อแล้วมัดไว้นะคะ ทีนี้วัสดุที่จะใช้เปิดไมค์เพื่อตอบครูค่ะเราจะแยกอะไรดีระหว่างเธอนักเรียนจะให้ครูแยกอะไรดีระหว่างน้ำออกจากน้ำเกลือหรือน้ำออกจากน้ำเชื่อม
เนี่ยคุณก็เป็น
ฮะ
ของกูเหรอ
จะให้ครูแยกอะไรดีคะนักเรียนตอบ
ถ้ากูค้างไปแล้วครับ
อะไรคะ
อาจจะไม่ไหวนะ เน็
เน็ตใคร
ตครูไม่ไหวแล้วครู
ไหวอยู่นะ ของครูไม่ได้สะดุดนี่มีใครสะดุดปะในเฟซได้ยินครูชัดไหมลูก
สะดุดครับ
สะดุดเหรออ่ะ
ครูได้ตัวอะไรแต่
ไม่ใช้เน็ต9 บาท
ครูใช้ Wi-Fi ที่บ้านลูกจ่ายตังค์แล้วด้วย เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครูล้างเดียว
ฮะ อาดาได้เห็นชัดไหมลูก
เห็นแล้วค่ะ
โอเค ในเฟซช่วยตอบหน่อยว่าจะให้ครูแยกน้ำออกจากน้ำเกลือหรือจะให้ครูแยกน้ำออกจากน้ำเชื่อมดีให้เลือก
น้ำเกลือ
เอาน้ำออกจากน้ำเกลือนะโอเคถ้างั้นครูก็จะได้หาเกลือให้ อันนี้เกลือนะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะมันจะตักออกมามีเกลือ มีน้ำโอเคจะทำแล้วเอาน้ำมานะโอเคน้ำอันนี้ดูนะเราจะแยกยังไงถ้าเราไม่ได้มีอุปกรณ์ในการทดลองแบบในห้องวิทยาศาสตร์นะเราทำแค่นี้ใครเน็ตสะดุดน้ำออกจากน้ำเกลือครับโอเคครับปาร่าทีนี้เราจะทำค่ะคืออันดับแรกเราจะจำลองน้ำทะเลก่อนตอนนี้เน็ตใครที่ว่าสะดุดเนี่ยตอนนี้มาปกติแล้วยัง ปกติยังคะ เห็นยังสุภกรวรวรรณชัดไหมปกติแล้วนะโอเคอ่ะทีนี้เรามาใส่เกลือในน้ำก่อน ใส่ไปเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่เลยเราใส่แล้วเราก็ชิมว้าวครูจะซุ่มซ่ามหน่อยเบาๆ อ่ะครูใส่ไป3ช้อนเพื่อจะให้รู้ว่ามันเค็มนะต้องยกมาจะได้ไม่เห็นเอาละลายซะนะละลาย ละลายก่อนละลายน้ำก่อนนะ
ต้องชิมด้วยไหมครับ
ชิมค่ะลูกอันดับแรกเราต้องสังเกตนะที่บ้านไม่มีที่นึ่งครับโอเคกรณีไม่มีที่นึ่งเดี๋ยวครูมีทางออกให้ค่ะเดี๋ยวดูแบบนี้ก่อนอันนี้กรณีนี้
กูชิมไหมครับชิมไหมครับ
ชิมครับ เดี๋ยวชิมให้ดูว่าถ้ามันเค็มเหมือนน้ำทะเลเมื่อไหร่ถือว่าพอแล้วไม่ต้องผสมเพิ่มแล้วนะให้ครูกินใช่ไหม ชิมใช่ไหมชิมใช่ไหมคะเวลานักเรียนจะทำส่งให้ครูนักเรียนต้องอัดคลิปและนักเรียนก็ต้องชิมเช่นกันแล้วก็ต้องพูดว่าเค็มหรือไม่เค็ม ปีเลยลูก ปีเลย อะไรนะ หรือไม่ทันโถ อ่ะ
ไข่เค็มเลยครับ
ขออีกชิมนึงนะ อะไร ชิมนะ
ไฟสิไฟสิไฟสิ
ปีเลย
ครู
พอแล้วเดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวอิ่มอ่ะทีนี้เราก็จะเอาน้ำ เกลือเมื่อกี้ใส่เข้าไปในนี้นะใส่เข้าไปในหม้อนะอาจจะเทแล้วนะเทเข้าไป โอเคเปิดแก๊ส เปิดแก๊สแล้วนะคะในเฟซเดี๋ยวกูจะปรับกล้องให้ดู เดี๋ยวปรับกล้องให้ตรงให้ลงมาที่หม้อนะคะโอเคเห็นไหมคะเห็นหม้อไหม เห็นนะ
แล้วเลย
อะไรนะคะ ในไลน์เดี๋ยวให้ดู ต้มนะโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวจะวาง เสร็จแล้วเราก็จะวาง ที่นึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็เอาจานวางด้วย โอเคอ่ะแล้วจานวาง ไว้ปล่อยให้มันเดือดแป๊บนึงนะ
แล้วไอ้น้ำก็จะเป็นน้ำจืด
ใช่เนี่ยแล้วก็จะเตรียม นะปิดฝาไว้ ทีนี้สักพักเวลามันเดือดปุ๊บมันก็จะระเหยใช่ไหมคะน้ำเกลือหรือน้ำทะเลก็ระเหยขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราก็เอาผ้าชุบน้ำแล้วใส่น้ำแข็งเนี่ยวางไว้บนนี้ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาใส่เดี๋ยวเอาน้ำแข็งใส่ในผ้านะคะแป๊บนึงนะ นี่เดี๋ยวกูจะปรับลายเนี่ยในเฟซจะเห็นชัดหน่อยในลายมันเงยโอเคเดี๋ยวปรับ เดี๋ยวกูจะปรับจอหน่อยอ่ะก้มมาหน่อยแล้วเห็นขาตั้ง โอเคนะอันนี้กำลังต้มอยู่อันนี้จะใส่น้ำแข็งนะคะจะใส่น้ำแข็ง อันนี้น้ำแข็งนะคะเตรียมไว้ ฮัลโหลยังอยู่ไหมเนี่ยมีเสียงไม่ชอบเลยเงียบๆอ่ะยังอยู่ใช่ไหมคะเปิดไมค์สิ
อยู่ค่ะ
อยู่นะยังอยู่นะเพราะว่าดูให้จบแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำการและทำส่งให้ครูด้วยและสรุปให้ดูด้วยว่าแล้วต้องชิมด้วยนะชิมเปรียบเทียบว่าก่อนกับหลังอ่ะความเค็มยังอยู่ไหมนะคะ
ถ้าไม่มีหม้อใช้แล้ว
ก็ใช้หม้อธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวจะบอกถ้าไม่มีหม้อนึ่งนะกี่คนที่มีหม้อนึ่งเนี่ย หอพักคงไม่มีแต่เนาะ เดี๋ยวห่อไว้ก่อนห่อสักหน่อย ห่อสักหน่อยนะ ตอนนี้เริ่มจะเดือด แล้วเราก็เอามันไปหล่อเย็นใช่ไหมคะเดี๋ยวหน้าผมก็จะเข้าใกล้ๆแก๊สแล้วเนี่ยวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ในเฟซเห็นไหมขยับกล้องขึ้น ทิ้งไว้อย่างนี้นะทิ้งไว้อย่างนี้ ทิ้งไว้อย่างนี้ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอยู่ ตอนนี้เกิดอะไรคะตอบหน่อยตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้น้ำเกลือหรือน้ำทะเลมันกำลังเดือดใช่ไหมคะเราให้อุณหภูมิให้กับ สารผสมเนื้อเดียวของเราอยู่ใช่ไหมคะเมื่อถึงจุดเดือดตัวทำละลายหรือว่าน้ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนสถานะใช่ไหมคะจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นสถานะอะไรเอ่ย จากของเหลวกลายเป็น
ของแข็ง
จากของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นระเหยกลายเป็นแก๊สเป็นแก๊สใช่ไหมคะพอมันเปลี่ยนสถานะกลายเป็นแก๊สปุ๊บถ้าเกิดว่าฝาหม้อไม่ได้ปิดมันก็ระเหยออกไปเหมือนการระเหยแห้งที่เราเรียนครั้งที่แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้เราปิดอย่างเดียวไม่พอเราทำการให้มันเกิดการควบแน่นโดยเอาน้ำแข็งมาวางไว้เมื่อไอน้ำที่ระเหยออกมาเจอความเย็นมันก็จะกลั่นตัวควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำทีนี้น้ำที่ได้มาก็จะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์แล้วลองชิมดูว่ามันยังเค็มไหมโอเคนะคะนี่คือการทดลองและ ตรวจสอบสมมติฐานที่เราคิดว่าแล้วก็ลองตั้งสมมติฐานที่ว่าน้ำที่เริ่มแห้งแล้วยัง ขออนุญาตแวบดูนะ เริ่มร้อนอันนี้ก็ระวังในการจะจับความร้อนนี้นักเรียนต้องมีอะไรที่ให้มัน ไม่ร้อนมือนะคะ ขอแวบดูหน่อยว่ามันเกิดไหม โอ้ยังกำลังเดือดโอเคกำลังเดือดอยู่ ลองหน่อยก็ได้โอเค เราข้อควรระวังอย่าทิ้งมันไว้จนเดี๋ยวพอเพลินคุยโทรศัพท์หรือทำอย่างอื่นเพลินๆแล้วอันนี้แห้งพอน้ำแห้งก็ไฟไหม้ได้นะคะเราต้องอยู่ตรงนี้นะคะแล้วอัดวิดีโอส่งสมมติฐานเราจะตั้งสมมติฐานว่าไง องค์ประกอบที่อยู่ในสารละลายของเราเนี่ย นะคะ สามารถแยกด้วยวิธีการกลั่นได้หรือไม่คะคิดว่าได้หรือไม่ได้ แล้วได้หรือไม่ได้คะ เปิดไมค์ด้วย
ครับ
แยกได้นะโอเคแยกได้แล้วก็คิดว่าน้ำที่เกิดจากการกลั่นแล้วเนี่ยจะเป็นน้ำบริสุทธิ์หรือไม่ เป็นน้ำบริสุทธิ์ไหม เป็นน้ำบริสุทธิ์หรือไม่คะ
เป็น
โอเคคิดว่าเป็นนะทีนี้เราจะพิสูจน์ข้อสมมติฐานนี้ว่ามันน่าจะเป็นน้ำมันน่าจะเป็นสารบริสุทธิ์ก็คือหลังจากที่เราทำการเสร็จสิ้นแล้วปล่อยให้มันเย็นลงแล้วเราก็ลองชิมดูว่ามันเค็มหรือว่ามันเป็นน้ำเปล่าแต่ต้องรอให้เย็นนะไม่งั้นก็ลวกปากโอเคนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนแบบนี้ซึ่งครูขอยุติแค่นี้ก่อนนะคะ ยุติแค่นี้ก่อนมาลองดูว่ามันเกิดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ถ้านักเรียนทำการทดลองอาจจะให้มันเยอะให้มันนานกว่านี้หน่อยให้น้ำมันแบบระเหยเยอะกว่านี้หน่อยนะคะมีเวลานะคะโอเค เอาน้ำแข็งออกไปขอดูฝา โอเค ได้มันนิดนึงได้มันหน่อยนึงพอได้ชิมนะคะพอได้ชิมนะชิมเธอจะให้คุณชิมตอนร้อนหรือตอนเย็น ตอนนี้หรือตอนเย็น
ตอนกลางวันครับ
ตอนกลางวันนะอ่ะหยิบเดี๋ยวเราเปลี่ยนช้อนก่อนช้อนนี้มันเค็มนะเปลี่ยนช้อน
ได้
ถ้ามันทำนานกว่านี้แล้วทิ้งไว้ให้เย็นนักเรียนก็เอามาเทใส่แก้วนะคะ อันนี้เราทำแป๊บเดียวนะคะ นี่ ทำแป๊บเดียวนะอ่ะมันก็จะมีน้ำออกมาใสๆแบบนี้เนาะโอเคนะ ชิมน้ำร้อนเลยนะจะได้เสร็จๆนะ ลวกปากไหมคะเนี่ย ไม่มีความเค็มเป็นน้ำบริสุทธิ์แต่ทีนี้รสชาติมันอยู่ที่ฝา <laughs> มันอยู่ที่ฝาที่มาครอบเมื่อกี้นะคะฝานะถ้าฝาเราไม่เคยใส่ทำอะไรอื่นเลยก่อนหน้านี้ก็จะไม่มีรสชาติหรือกลิ่นของอาหารอื่นแต่บังเอิญว่าฝานี้ไว้ครอบอย่างอื่นไว้ก่อนหน้านี้เลยเป็นกลิ่นของอาหารก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าไม่มีความเค็มหลงเหลือ ก็กินจะหมดโอเคนะคะนี่คือการทดลองที่นี้นักเรียนทำมาให้ครูเนี่ยจะได้ไม่ก้มโอเคนักเรียนทำส่งเนี่ยก็คือให้ทำส่งเป็นคลิปนะคะเป็นคลิปถ้าตัดต่อบางคน2 ทับ 2 2 3บางคนผู้หญิงอ่ะตัดต่อได้ดีสวยตัดต่ออย่างโอเคเลยค่ะคือถ่ายทำตั้งแต่ขณะที่เราได้ทำการทดลองแล้วอธิบายด้วยพูดด้วยจะเป็นการดีมากเลยฝึกทักษะให้กับตัวเองแล้วก็อัดคลิปหยุดพักพอเวลามันเสร็จแล้วระหว่างรอให้เย็นเราเปลือง memory เปลืองวิดีโอเราความจุนะหยุดพักก่อนแล้วพอมันเย็นแล้วเราก็มาเปรียบเทียบว่าตอนว่าเก็บไว้หน่อยก็ได้ของที่เราจะต้มเมื่อกี้ลืมเก็บนะเปรียบเทียบดูความใสเปรียบเทียบดูกลิ่นเปรียบเทียบดูรสชาติอะไรแบบนี้นะทีนี้ เปิดไมค์ค่ะเปิดไมค์พูดเผื่อคือว่านักเรียนต้องทำยังไงนะคะ นักเรียนจะแยกที่บ้านตามความสะดวกใครมีเกลือแยกน้ำเกลือแยกน้ำออกจากน้ำเกลือใครมีน้ำตาลแยกน้ำออกจากน้ำเชื่อมหรือสารละลายน้ำตาลใครมีน้ำกระชายอยู่ ลองเกลือไหมน้ำกระชายเก่าคุณน่าจะเอาน้ำกระชายเนาะน้ำกระชายที่อยู่ตู้เย็นแล้วมันไม่ได้กินแล้วนานแล้วก็แยกใครอยากจะแยกน้ำใบเตยใครอยากจะแยกน้ำออกจากอะไรก็แล้วแต่นักเรียนโอเคไหมส่วนวิธีการทำอย่างที่ทำเมื่อกี้ถ้าบ้านใครมีหม้อนึ่งแต่ถ้าบ้านใครไม่มีหม้อนึ่ง ถ้าบ้านใครไม่มีหม้อนึ่งเอาอย่างนี้
แมวมาช้าครับ
ใช้หม้อธรรมดาถ้าใครไม่มีหม้อนึ่งใช้หม้อธรรมดาแต่จะทำยังไงดีล่ะนักเรียนก็ใส่สารละลายเมื่อกี้เทเข้าไปใช่ไหมหาภาชนะที่เป็นแก้วเนาะหรืออะไรที่มันทนความร้อนใส่เข้าไปข้างในนะไม่ต้องสูงแต่เน้นปากกว้างๆไว้หน่อยทรงกว้างๆเพื่อที่เวลามันระเหยมันจะได้ลงไปในแก้วเราไม่ใช่ว่าออกไปที่อื่นเนาะ
ครับผมมีเข้าใหม่
โอเคเข้ามาเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกแล้วก็ปิดฝานะแล้วก็เอาน้ำแข็งวางแบบนี้แหละอันนี้ง่ายสุดแล้วแล้วมันก็จะควบแน่นลงไปมันอาจจะสุ่มๆลงไปนอกแล้วนอกแก้วบ้างก็ได้มันอยู่ที่ว่าแก้วที่เราใช้เนี่ยปากกว้างหรือปากแคบเนาะแต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่ได้มาในนี้มันก็จะมีนะคะแล้วเราลองชิมดูว่าอันนี้เราสามารถทำให้เกิดน้ำบริสุทธิ์โดยวิธีการกลั่นอย่างง่ายโอเคไหมแต่ถ้าขั้นตอนที่มันดูยุ่งยากกว่านี้เราทำโครงงานถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติเราอาจจะแบบใช้หม้อขนาดไหนแล้วเจาะรูต่อสายยางให้สายยางไปพันรอบขวดน้ำและขวดน้ำใส่น้ำแข็งใครอยากทำแบบนั้นก็ได้เพิ่มเติมเพื่อเป็นทักษะให้เราได้เกิดการแสดงฝีมือก็ได้นะคะส่วนตัววัตถุดิบอยากจะแยกอะไรขึ้นอยู่กับนักเรียน open แล้วแต่ไม่ต้องใช้น้ำเกลือก็ได้ไม่ต้องใช้น้ำตาลก็ได้แล้วแต่มีอะไรในบ้านแล้วอยากแยกน้ำออกมา น้ำเฮลบูบอยได้ไหมได้ไหมคะ ฮัลโหลได้ไหม ฮัลโหลได้ไหม ใครมีแฟนต้าอยู่ใครมีโค้กอยู่ใครมีอะไรอยู่ในบ้านหยิบที่มันมีอยู่ในบ้านแล้วลองแยกน้ำออกจากสารละลายเหล่านั้นโอเคไหมคะ อ่ะใครที่เข้ามาใหม่คะครูจะใครเข้ามาใหม่คะจะเช็คชื่อใช่ไหมหรือจะให้ครูทบทวนอีกครั้งครูเข้าไปทบทวนในห้องปกตินะแป๊บนึงนะอ๋อที่ชื่อเดี๋ยวแป๊บนึงไปเช็คชื่ออยู่ในห้องทำงาน ปิดประตู อ่ะกลับไปที่ห้องโน้นแล้วเดี๋ยวจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่นักเรียนจะไปทำนะคะ แป๊บนึงลูก